สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีน้ำภาพแฟชั่นนะคะ ให้ชมกันนะคะ ครูปูได้ร่างภาพนะคะ เป็นภาพท่าเดินนะคะ หันข้างนะคะ ใบหน้าหันข้าง เป็นเสื้อแบบ โปเสื้อผ่าหน้านะคะ ปก ธรรมดานะคะ ปกบัวแหลมธรรมดานะคะ แล้วก็กระโปรงจีบรอบนะคะ คาดเข็มขัดกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ระบายสีกันนะคะ เป็นผ้า ลายสีสันสดใสนะคะ แล้วก็ลอง ออกแบบกันดูนะคะ ครูก็จะมา ระบายสีให้ชมกันนะคะ ลองดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมา ระบายสีนะคะ ภาพแฟชั่นกันนะคะ ครูก็จะลง ซับด้วยยางลบดินน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสี ครูปูไม่ได้ร่างลายผ้าไว้นะคะ ก็จะมาแบบ ใช้พู่กันนะคะ ลงไปเลยนะคะ เราก็จะ ง่าย ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ก็ลอง ใช้การ ร่างลายผ้าก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราระบายสีกันเลยนะคะ เป็นสีเนื้อตรงช่วงคอนะคะ ช่วงหน้านะคะ ช่วงใบหน้า ช่วงลำคอกันนะคะ ลงสี ให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงคอนะคะ ลงสีเนื้อนะคะ ใช้สีเนื้อ ตรงนี้ก็เป็นช่วงดวงตานะคะ ระบาย สีนะคะ ช่วง ใบหูด้วยนะคะ อย่าลืม อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าผากนะคะ ครูวางตรงนี้หน่อยนะคะ จะได้ เป็นคลิปที่เราทำจากช่องของเรานะคะ Chutamas Art teach นะคะ ก็เป็นชื่อของครูปูนะคะ จุฑามาศนะคะ สอนศิลปะนะคะ สอนศิลปะนะคะ ในสไตล์ที่ครูปู เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ฝึกฝนมานะคะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะคะ เราก็จะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ จากการที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ นี่นะคะ พวกกัน ระบายสีเนื้อของ นางแบบนะคะ สีเนื้อระบาย ช่วงขาไปด้วยเลยนะคะ ช่วงรองเท้าช่วงขานะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ลง ช่วง เท้านะคะ ช่วงขา นะคะ เราก็จะได้ภาพ นางแบบนะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ สีเนื้อ ตัวสีเนื้อนะคะ วาดสีผิวนะคะ ระบายสีเนื้อไปก่อน ต่อไปก็มา วาดระบายช่วง แว่นตากันแดดกันนะคะ เราจะระบายแว่นตากันแดด ครูปูลืมหาพู่กันอีกแล้วนะคะ แว่นตากันแดดนะคะ เดี๋ยวมาระบายแว่นตากันแดดสี น้ำตาลกันนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ พู่กัน ต้อง ใช้พู่กันนะคะ ลง แว่นตากันแดดนะคะ นี่นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ลง ตามที่เราได้ร่าง แว่น ไว้นะคะ นี่ก็เป็นขาแว่นนะคะ ขาแว่น ส่วน ช่วง คออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยลง นะคะ นี่ก็ลงช่วงแว่นกันแดดกันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มา ใส่ช่วง เงานะคะ แสงเงานะคะ ช่วงปากนะคะ แล้วก็แสงเงาใต้จมูกนะคะ ลงด้วยสีน้ำตาลนะคะ ส่วนผมนะคะ ใช้สี เหลืองนะคะ ลง ผมไปก่อนนะคะ สีเหลืองเป็นพื้นนะคะ ลงสีเหลืองผสมสีน้ำตาลนะคะ นี่ก็เป็นผม รวบไว้นะคะ สีเหลืองผสมสีน้ำตาลเข้มนิดนึงนะคะ เป็นผมออกสีบลอนด์ทองนะคะ บลอนด์ทอง นี่ก็จะเป็น ผูก หนังยางนะคะ ผูกหนังยาง ครูใช้กระดาษ100 ปอนด์นะคะสำหรับวาดนะคะ ลองหาซื้อกระดาษ100 ปอนด์มาระบายสีน้ำนะคะ ก็จะ ต้นทุนไม่สูงเกินไปนะคะ กระดาษ100 ปอนด์นะคะ ถ้าจะซื้อเป็นเล่มของแคนสันนะคะ ที่ครูใช้อยู่นะคะ A4 ก็ประมาณราคา 129 บาทนะคะ กระดาษ A4 ของแคนสันนะคะ ที่ใช้วาดแฟชั่นนะคะ แต่อันนี้ครูไปใช้100 ปอนด์นะคะ ขนาด A4 นะคะ 5 แผ่น 20 บาทนะคะ อันนี้ก็บอกราคานะคะ ต่างกันนะคะ ราคา ของยี่ห้อนะคะ กับธรรมดานะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราฝึกวาดใหม่ๆ แล้วก็ใช้กระดาษ ราคาค่อนข้าง ถูกหน่อยนะคะ ก็จะทำให้เรา ฝึกได้ มากมายเลยทีเดียวนะคะ นี้เราก็ มาระบายสีกัน นะคะ เป็นภาพ แฟชั่นสบายๆนะคะ เดี๋ยวมาตัดเส้นเน้นช่วง ลูกตา กันนะคะ ใช้พู่กันเบอร์ เล็กนะคะ วาดลูกตานะคะ จะโผล่ออกมานิดนึงนะคะ ลูกตาด้านข้างนะคะ จะมี โผล่มานะคะ นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาเน้นใช้สีดำเน้น นิดนึงก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วง ลูกตานะคะ ก็จะเห็น ส่วนแว่นตานะคะ เพิ่มสีดำลงไปหน่อยนะคะ ช่วงปาก แล้วก็ช่วงใต้จมูกนะคะ เรา ลงแว่นตานะคะ นี่นะคะ เป็นภาพแฟชั่นแบบ ง่ายๆสบายๆ ลองฝึกลงสีดูนะคะ ลอง หาแบบมาจากนิตยสาร ลองฝึกวาดแล้วก็ลงสีไม้ สีน้ำดูนะคะ สีไม้ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบสไตล์สีไม้ก็ลงสีไม้ ใครชอบสไตล์สีน้ำก็ ลองหากระดาษวาดสีน้ำนะคะ มาลองฝึกดูนะคะ พู่กันนะคะ พู่กันจานสีนะคะ จานสีอาจจะใช้ จานกระเบื้องนะคะ มา เป็นจานสีก็ได้นะคะ เหมือนครูปูเห็นไหมคะ ซื้อจานกระเบื้องมานะคะ มาทำเป็นจานสีนะคะ เพราะว่าเวลาผสมสีบนจานกระเบื้องจะรู้สึกลื่นไหลดีนะคะ ลื่นไหลดีนะคะ ไม่เหมือนพลาสติกนะคะ ต่างกันเลยนะคะ เวลาผสมสี จะรู้สึกต่างกันก็เลยชอบที่จะใช้จานสีแบบกระเบื้องมากกว่านะคะ ซึ่งเราก็หามาเอง อาจจะเป็นถ้วยน้ำจิ้มบ้างก็ได้ <laughs> นะคะ ถ้วยน้ำจิ้มที่ครูใช้อยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ลองหามาใช้กันนะคะ ลองใช้ดูนะคะ ครูปูแนะนำไปเราอาจจะยังไม่เห็นจริงนะคะ เราต้องลงมือนะคะ ลงมือทำนะคะ เราจะรู้เองเห็นเองนะคะ ใครบอกเรานะคะ ก็ไม่เท่ากับเราได้ลองปฏิบัตินะคะ ทำเองนะคะ ใครแนะนำเราไปนะคะ เราก็ไม่รู้จนกว่าเราจะได้ลองทำดูนะคะ ลองปฏิบัติดูว่า เอ๊ะ จริงหรือเปล่านะที่เขาบอกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะ บอกกับฉันอย่างนั้น <laughs> บอกกับฉันอย่างนี้ ว่าจะอยู่ดูแล อ้าว มันเกี่ยวอะไรกับเพลง <laughs> ครูปูก็ไปเรื่อยนะคะ เป็นดนตรีกับศิลปะก็จะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ บางทีวาดไปก็ต้องแบบเต้นไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วเต้นไปนะคะ วาดไปแล้วก็เปิดเพลงนะคะ เปิดเพลงนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคนะ วิธีการสร้างสรรค์ผลงานของเรานะคะ เราก็จะได้อารมณ์ดีนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานก็จะออกมาได้แบบสบายๆนะคะ สบายๆ ครูก็เน้นผมนะคะ ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาระบายสีเขียวนะคะ สีเขียว สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะระบายสีเขียวสีฟ้า เอ๊ะ พู่กันสุดฮิตของครูปูไปไหนนะ สุดฮิต <laughs> พู่กันสุดฮิตเลยนะคะ ต้องมีพู่กันที่แบบเราซื้อมาใช่ไหม เราก็ต้องชอบมีด้ามที่เราแบบใช้แล้วมันถูกใจ ถูกใจ เอาสีแดงก่อนดีกว่านะคะ ครูปูว่าใช้สีแดงก่อนดีกว่า เธออยู่ไหน พู่กันของฉัน มามัวแต่หาพู่กันอยู่นะคะ ทำให้เสียเวลาได้นะคะ สำหรับผู้ชมนะคะ ผู้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวกำลังหาพู่กันสี ใช้สีนี้ก่อนนะคะ เบอร์ ใช้สีแดงนะคะ ครูจะใช้สีแดงลงนะคะ เป็น ผ้าลายนะคะ ผ้าลาย เราใช้สีแดงนะคะ ระบายเลยนะคะ ใครที่แบบไม่ถนัดลองร่างภาพก่อนก็ได้นะคะ ครูก็จะดูสีแดงตามลายผ้าเลยนะคะ เราก็จะได้ ระบายสีได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตรงไหนเป็นสีแดงแล้วก็ แต่งเติมด้วยพู่กันไปเลยนะคะ นี่ก็เป็น ทำให้งานของเรารวดเร็วขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดนะคะ ก็ลองร่างภาพลายผ้ากันก่อนก็ได้นะคะ นี่ก็มา ระบายให้ดูกันนะคะ แบบ freehand freestyle เลยนะคะฟรีสไตล์นะคะ ก็ลง สี แดงนะคะ สีแดงเป็น ลายผ้านะคะ ลายผ้าเดี๋ยวเรามาใช้สีฟ้าอีกนะคะ สีฟ้า เราลงตามที่เรา มองเห็นเลยนะคะ เป็นรูปอะไรเราก็ลองใช้ พู่กันนะคะ ระบายไปตาม ลายผ้านะคะ ก็จะได้ ง่ายขึ้นนะคะ ลายผ้า ลงไปเลยนะคะ นะเป็น ชุดสี ลายสีแดงฟ้าเขียวเหลืองนะคะ ในลายผ้ามีผสมกันนะคะ เราก็ ลองนะคะออกแบบนะคะ ลายผ้าเองก็ได้นะคะ นี่ครูก็มา แบ่งปันนะคะ วิธีการวาดลายผ้าลงบน ตัวชุดตัวเสื้อนะคะกันนะคะ ทุกคนก็จะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ นำไป ใช้นะคะในงาน สร้างสรรค์ แฟชั่นนะคะ ด้านแฟชั่นนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีมีรถ ผ่านมานะคะ หิวกันเลยค่ะ นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดี เข้ามาในคลิปนะคะ นี่นะคะครูก็ลงลายผ้านะคะ ลงลายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ช่วงไหนที่เป็นสีแดงนะคะ เราก็ลง ไปได้เลยนะคะ เป็นชุดกระโปรงจีบรอบนะคะ เป็นชุดกระโปรงจีบรอบนะคะ นี่ก็ลงสีแดงไปก่อนเลยนะคะ ให้เป็นลายสีแดงนะคะ ช่วงไหนที่เป็นลายสีแดงนะคะ ออกจะดู ลายตา ตาลายไปหน่อยนะคะ ตาลายไปหน่อยนะคะ มองแบบเป็นลายผ้าแต่ครูปูชอบ ใส่เสื้อแบบลายผ้านะคะ แบบอาจจะดู เชยไปหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีสีสันสดใสอ่ะ พอเราใส่เสื้ออะไรที่แบบมีลายสีสันสดใสเราก็จะรู้สึกแบบสดชื่นนะคะ มันก็จะแบบ สดชื่นไปด้วยอ่ะนะคะ เราก็ บางทีอาจจะพรางหุ่นได้ด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่มีเจ้าเนื้อหน่อยนะคะ ก็เลย มักจะชอบใส่เสื้อลายนะคะ น้องใส่เสื้อลาย <laughs> ใช้ลายจริง นะโฉมยง จมูกน้องนางก็โด่ง คิ้วโค้งเป็นวงรูปเคี้ยว อ้าวครูปูมาแบบแนวลูกทุ่งก็ได้นะคะ แต่ไม่ค่อยถนัดแนวลูกทุ่งนะคะ เพราะว่า เขามีลูกคอนะคะ เล่นลูกคอก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็เลย ร้องให้เข้ากับ เสื้อผ้านะคะ ที่กำลังระบายอยู่นะ <laughs> นึกเพลงอะไรได้ก็ร้องให้เข้ากับ สิ่งที่เราทำนะคะ ก็ลองสร้างสรรค์ไปในแบบสไตล์ของเรานะคะ มีเพลงประกอบนะคะ เพราะว่าชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ เราก็จะได้ผ่อนคลาย นะคะ การได้ร้องเพลงคาราโอเกะอะไรแบบนี้ก็ ผ่อนคลายความตึงเครียดได้นะคะ เพราะว่าเราได้ ตะโกนอะไรออกมานะคะ ได้เปล่งเสียงดีกว่านะคะ ตะโกนเหมือนกับ <laughs> โหวกเวก ตะโกนโหวกเวกนะคะ ได้เปล่งเสียงออกมานะคะ เราก็จะได้รู้สึกแบบ ผ่อนคลายนะคะ ก็ลอง เวลารู้สึกเครียดหรือว่าอะไร เราก็ลองร้องเพลงออกมาดังๆก็ได้นะคะ ร้องเพลงออกมานะคะ เราก็จะได้ รู้สึก ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย นี่นะคะ ครูก็ระบายไปนะคะ พูดไปอาจจะมีหลุดร้องเพลงออกมาบ้างนะคะ ก็ <laughs> ฟังไปก่อนนะคะ ฟังนิดหน่อย ฟังไปนะคะ การได้ทำสิ่งที่เราชอบนะคะ เราก็จะเพลิดเพลินนะคะ ในทำในสิ่งที่เรารัก เราก็จะรู้สึก มีความสุขนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบ เอ๊ะ สิ่งไหนที่เราชอบ เราก็จะ ทำมันได้เรื่อยๆนะคะ มีแรงบันดาลใจที่จะ ทำสิ่งนี้นะคะ ก็ลองนะคะ ลองค้นหา กับสิ่งที่เราชอบนะคะ เราชอบสิ่งไหนนะคะ ก็ค้นหาให้พบนะคะ แล้วเราก็ ลอง ลงมือทำสิ่งนั้นนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกดีและมีความสุขได้นะคะ ลองนะคะ ลองฝึก ครูปูได้จริงๆไม่ใช่ลายแดงขาวนะคะ ยังไม่ได้ ลงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เลย ยังไม่ได้ลงสี ฟ้านะคะ ลงเฉพาะสีแดงนะคะ ก็เลยจะมาแบบ เหมือนกับลายแดงขาวก็สวยนะคะ สองสีก็สวยเห็นไหมคะ ลายขาวแดง แดงขาวนะคะ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครจะใช้ลายแบบนี้แต่ เราจริงๆเราจะมีสีฟ้านะคะ สีฟ้า เป็นลาย สีฟ้าอีก ทีนึงนะคะ เราจะลงสีฟ้านะคะ เป็นสี ลายนะคะ ลาย เราจะลงสีฟ้านะคะ ผสม สีเขียวลงไปด้วยนะคะ สีฟ้าเขียวนะคะ เป็นลายนะคะ ต้องขออภัยนะคะ มีเสียง แล้วก็ระบายนะคะ ระบาย ช่วง ที่เป็นสีฟ้านะคะ สีเหลือง สีเขียวนะคะ สีเขียวด้วยนะคะ มีสีเขียวผสมด้วยนะคะ สีฟ้า สีเขียวนะคะ ลงช่วง นี้นะคะ ผสมผสานกันนะคะ สีเขียว ลายอาจจะดูแบบ เยอะแยะหน่อยนะคะ เราก็ลอง ฝึกดูนะคะ ครูก็ลงให้ ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ระบายสี ให้ออกมาเป็นลายผ้านะคะ ลายผ้า สีฟ้า สีเขียวนะคะ ช่วงที่เรา เว้นไว้นะคะ มีสีเหลือง ลายสีเหลืองด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลงสีเหลือง สีเหลืองนะคะ สีเหลือง ก็อาจจะลงตามช่องว่างนะคะ นี่นะคะ สีเหลือง ผสมผสานกันไปนะคะ วันนี้เราระบายแบบ สีน้ำตาล สีเหลือง ครูปูกำลังลงสีฟ้านะคะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าอมเขียวนะคะ ผสมกันนะคะ ฟ้าอมเขียว ต้องขออภัยนะคะ ทำคลิปพอดีมีเสียงนะคะ ขายของแทรกเข้ามานะคะ นี่นะคะครูปูก็จะลงลายผ้านะคะ ลายผ้า สีฟ้าสีเหลืองนะคะ ถ้าเราวาดลายเราก็จะระบายได้ง่ายกว่านะคะ แต่นี้ครูปูก็ระบายแบบสีเป็นสีที่แบบว่าผสมผสานกันนะคะ เราก็ลงสีเหลืองนะคะ สีเหลือง สีเหลืองนะคะ ลงไปเลยนะคะ สีเหลืองตามช่องว่างนะคะ ที่เราเว้นไว้นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ตรงส่วนสีเข็มขัดนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เข็มขัดเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลนะคะ เราก็จะลงเข็มขัดนะคะ ช่วงเข็มขัด นี่นะคะ เราก็ลองฝึกกันดูนะคะ แล้วก็ลากเส้นตัดเส้นสีดำลงมานะคะ เป็นจีบนะคะ จีบรอบ กระโปรงจีบรอบนะคะ ใส่ไว้ในนะคะ แต่ว่าต้องรอสีแห้งก่อนนะคะ ความจริงนะคะ นี้เราก็ใส่แสงเงานะคะ แสงเงาของปลายแขนนะคะ ปลายแขนนะคะ เราก็มาตัดเส้นแสงเงากันนะคะ นี่นะคะเป็น ภาพ แฟชั่นนะคะแบบสบายๆนะคะ ใส่แสงเงานะคะ ตัวเสื้อแล้วก็ช่วงใต้ปกนะคะ แล้วก็ ช่วงคอหลังนะคะ ส่วน ผมแล้วก็เพิ่ม น้ำหนัก เข้มขึ้นไป เข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เป็น แบบแฟชั่นนะคะ แฟชั่นแบบสบายๆนะคะ ลำลองนะคะ เป็นชุดลำลองนะคะ ลำลองก็คือใส่แบบสบายๆนะคะ ไม่เป็นทางการนะคะ เราก็จะใส่แบบสไตล์ชุดลำลองนะคะ วันนี้เรามา ระบายสีแบบชุดลำลองกันนะคะ ต่อไปเราก็มาเน้นตรงนี้นะคะ เป็น ช่วงสาบนะคะ ช่วงสาบ ใช้สีดำนะคะลง นะคะ เป็นแสงเงานะคะ แสงเงา นี่ก็เป็นแขนนะคะ แขนล้วงกระเป๋านะคะ ล้วงกระเป๋า ส่วนต่างหูนะคะ ต่างหูแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ นี่นะคะ เป็น ลักษณะการ วาดภาพแฟชั่นนะคะ แบบ ง่ายๆนะคะ ลง นี่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็ระบายให้ชมกันนี้ก่อนกันนี้นะคะ